ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับ วันนี้ก็นำพระเนื้อทองเหลืองนะครับ พระหล่อโบราณนะครับ ก็จะมีลักษณะทองเหลืองนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่สีก็จะมีลักษณะที่ซีดนะครับ จะไม่มีความเงางามมากนะครับ เพราะว่าเป็นทองเหลืองยุคเก่านะครับ เราก็จะสังเกตได้นะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆนะครับ พิจารณาดูนะครับ ถ้าจะหาพระเนื้อทองเหลืองนะครับ ยุคโบราณนะครับ จะต้องมีสีประมาณออกซีดๆนะครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ จะมีลักษณะสีซีดๆ องค์นี้ก็เป็นพระล้างผิวนะครับ จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับ สีขององค์พระ ส่วนเนื้อทองเหลืองใหม่ๆนะครับ ยุคใหม่ๆ ก็จะมีลักษณะที่ตึงนะครับ ตึงแล้วก็มีความเงางามนะครับ เงา เนื้อของทองเหลืองก็จะสดสว่างกว่านะครับ สว่างกว่าเนื้อทองเหลืองเก่า แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสังเกตดูนะครับ ก็จะมีความแตกต่างให้พิจารณา ถ้าเป็นพระหล่อก็ให้ดูรอยตามดนะครับ แล้วก็ดูพวกรอยกระแสเหรียญกระแสน้ำโลหะนะครับ ไหลเข้าองค์พระอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะช่วยพิจารณาได้ จะมีความเงา แล้วก็เนื้อผิวก็จะตึงนะครับ ก็จะบ่งบอกได้ว่าเป็นพระยุคใหม่นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นพระหล่อโบราณนะครับ ก็ผิวก็จะทองเหลืองก็จะออกซีดๆนะครับ แล้วก็ลักษณะผิวพรรณก็จะเป็นรอยตามด